เออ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 เปิดหม้อไม่มี ไม่มีข้าวสุก หันมาเปิดกระปุก ไม่มี ไม่มีข้าวสารมานั่งจนจอ จนจอขอทานช่างน่าสงสาร เอ้ยเวทนา เออเออเออ เออเออ ก็เวทนา ท้องของฉันมันร้องดังลั่นลั่นตบสิทันดังปูปู ยกมือสาธุ ท่านที่เดินผ่านทำบุญทำทาน กันเถิดนะสาธุศรัทธาก็ข้าวสารทั้งบริวารแบงค์ร้อยศรัทธาน้อยหน่อย10 บาทสาธุ อยากจะได้สร้อยทองทั้งข้าวของนาฬิกา เอาไว้ดูเวลา ท่านอย่าทำตาดูดู ขอให้ท่านสวยหล่อ ที่ร้องขอเงินบาท หลอดลมฉันแทบจะขาด กว่าบาทจะหล่นสักปุก เออเงอเงอเออเออ